สวัสดีครับ สวัสดี
ครับ
สวัสดี
คุณพ่อ
สวัสดีคร
ค่
ปู่สมนะครั
ับ
ะ
บผม
ครับ
วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางคุณพ่อที่บ้านหลังจากกลับมาจากใต้ใช่ไหมพ่อ
ครับผม
เดินเดินทางไปทำพิธีอยู่ที่ต่างจังหวัด
ครับ
อยู่อืมหาดหาดใหญ่
อยู่ที่หาดใหญ่ครับ หาด
อ๋อเป็นยังไงบ้างพ่อเดินทางปลอดภัยดีเนาะพ่อเนาะ ครับผม
ปลอดภัยดีอยู่ครับ แต่ว่านั่งรถ อืม นานไปหน่อยครับ เลยเหนื่อย
อืม กี่วันกี่คืนพ่อ
ก็ ตอนไปจากบ้านก็ หนึ่ง คืนแล้ว แล้วก็ไปที่หมอชิตก็ อีก
อืม
อีก อีก หนึ่ง วันกับอีกครึ่งคืน
ครับใช้เวลานานพอสมควรเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็หลายร้อยโล
ครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่ กี่ร้อย ผมไม่รู้อะครับ
ครับ ทีนี้คุณพ่อตั้งตั้งใจไปแล้วเนี่ย
เออ
ไม่เสียเที่ยวใช่ไหมพ่อพ่อไปขอแนวทางมา
อ๋อไม่ครับก็คือไป ได้ไปนอนบ้านเขาเมืองเขา ก็ไปอธิษฐานขอเจ้าที่เจ้าทางเขา
ครับ
ค่ะ
เลยไปบอก เออ ลูกหลานเดินทางมาไกลขนาดนี้ ลูกหลาน เอ่อ ก่อนกลับ เอ่อ บุรีรัมย์คืนน่ะ ลูกหลานขอโชคขอลาภหน่อย ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นบอกด้วยแล้วกัน อย่างงี้ คืนแรกเขายังไม่บอก พอคืนที่ สอง คืนที่เราจะกลับมานี่แหละเขาบอกครับ
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
แต่เป็นผีผู้หญิงครับ
เป็นผีผู้หญิงใช่ไหมพ่อ
ครับ เป็นผีผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ชายคนหนึ่ง
อ๋อ
เอ่อ ผู้หญิงนี้อายุก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ ๆ เจ็ดสิบ นั่นแหละ อันนี้คือเราอะสันนิษฐานเอานะ เพราะว่า
ค่ะ
น ในฝันเนาะ ก็ผู้ชายนี่ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่า ๆ ครับ
ผีเป็นคนมาบอกใช่ไหมพ่อ
ครับ มาสอง
อ๋อ
คนเลยครับ
อ๋อเขามาบอกในฝันหรือบอกจริง
เนี่ย อือ ๆบอก บอกในแบบคือมันครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะครับ
ๆอ๋อ
ไอ้ช่วงที่ผมจะตื่นแล้วด้วย อย่างงี้น่ะ ครึ่งหลับครึ่งตื่น เขาก็มาบอก แล้วผมก็เลย พอรู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ผมก็เดินเข้าห้องน้ำเลย อย่างงี้นะครับ
ครับเห็น
แต่เขาก็มาบอกว่า ไอ้ สอง เอ๊ย แปดสอง นะ เขาว่าอย่างงี้
อืม
เขาบอกว่า แปดสอง แล้วก็ตัวเขาอีก สอง คน แต่เขาวะ
ค่ะ
ว่าเขาตายแล้ว ก็เลย ผมก็เลยมาเพิ่มเป็นเลข ศูนย์ อีกตัวหนึ่ง
อืม
อ๋อ
แค่นั้นน่ะครับ
เพิ่ม ศูนย์แปดสอง ใช่ไหมคะ?
ไอ้ แปดสองศูนย์ ครับ
อ๋อ
ผมก็เลยเพิ่มแบบนั้น
ครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละ แต่คราวนี้คือแกมาบอกเสร็จแล้วแกก็เดินหายไปเลยครับ
ครับ
อันนี้คือ ในแบบถามว่าเราฝันไหม มันก็ไม่น่าจะใช่อะครับ เพราะว่ามันครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้ว
ครับ
ไอ้ช่วงที่จังหวะที่เราจะตื่นเข้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
เหมือนกับสะลึมสะลืออย่างงี้นะพ่อเนาะ
ครับสะลึมสะลือครับ
ครับ
แล้วก็สะดุ้ง ก็ พอลุกมาก็หันซ้ายหันขวาเหมือนกันแหละ เพราะว่าเราไปอยู่บ้านเขาเนาะ เราก็ไม่รู้ อย่างงี้นะครับ ก็ไปเห็นแบบนั้น
แล้วคุณพ่อได้เล่าให้เจ้าของบ้านฟังไหมครับ
ไม่ได้เล่าเลยครับ ไม่ได้เล่าให้ท่านฟังเลย
อ๋อ ครับ อืมก็คือเกิดเหตุเกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ไปอยู่ที่บ้านเขา แต่เขาบอก เขาก็บอกอยู่ บอกว่า เมื่อก่อนบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่ได้
โอ้
เอ่อ ไม่ ไม่เคยมีใครอยู่ได้เลย แก จ เจ้าของบ้านหลังนี้เป็นคนที่ สาม
ครับ
คน เอ่อ คนที่ หนึ่ง ก็อยู่ไม่ได้ จะต้องแบบล้มป่วย ล้มป่วยก็คือต้องขายบ้านทิ้ง ก็ให้ เอ่อ เจ้าของบ้านคนที่ สอง พอคน คนที่ สอง ก็อยู่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็มีการเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขายบ้านทิ้ง ก็คราวนี้
อืม
เอ่อ แม่คนนี้แกเป็นคนที่ สาม แกบอกว่าขอเป็นคนที่ สาม เอ่อ บ้านหลังนี้เป็นหลังสุดท้ายแล้วกัน
ครับ
เอ่อ ให้เป็นคนสุดท้าย แกว่าอย่างงี้
ครับ
เลยแกก็เลยมี มีวิธีว่า เออ ทำยังไง บุญแกก็ทำ ไปวัดไปวา ไปทำบุญทำทานแกก็ไป พอผมไปเห็นบ้านจริง ๆ แล้ว อ๋อ มีลักษณะอย่างงี้นี่เอง ถึง ถึงได้อยู่ไม่ได้
อืม
ไปทับ ทับที่ทับทางเขาครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
ไปทับที่ทับทางแล้วผมไปเปิดที่เปิดทางเปิดภูมิให้
ก็คือเป็นเหตุผลที่คุณพ่อเนี่ยเดินทางไกลไปทำพิธีเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ คราวนี้คือเจ้าของบ้านแกก็แสนที่จะดี ดีจริง ๆ ครับ ยอมรับว่าดี ดีมาก ๆ เลย
ครับ
ครับ เพราะว่าเมื่อได้ไปทำพิธีให้แกเสร็จสิ้นแล้ว เอ่อ แล้วพอนอนกลางคืนแล้วผมก็เลยอธิษฐานขอผีบ้านผีเรือนน่ะ ผมพูดอย่างงี้ ขอผีบ้านผีเรือน ขอ ขอโชคขอลาภนะ ลูกหลานได้เดินทางมาไกล อย่างงี้ มาเป็นร้อย เอ่อ หลายร้อยกิโล อย่างงี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่กิโลเนาะ จากไอ้บ้านเราไปละหาดใหญ่
น่าจะเจ็ดแปดร้อยโลประมาณนั้นแหละพ่อ
ประมาณนั้นมั้ง หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ไม่รู้ครับเนาะ
ครับ ครับผม ครับ
นี่แหละครับ
เขาเขามาบอก
หลังจากนั้น
แปดสอง ใช่ไหมคะพ่อ?
เขามาบอก แปดสอง
แล้วยังไงต่อพ่อแบบพอส
ลแล้วมาบอก แปดสอง เสร็จแล้ว เขา เขาบอกว่า เขา สอง คนน่ะตายแล้วนะ
อ๋อ
อืม ค่ะ
ครับ และไอ้คำว่าตายนี่ผมก็ เออ ตายจะมีเลขอะไร ก็มีเลข ศูนย์ แหละเนาะ ว่าอย่าง
อืม
อืม
งี้
ครับผมแปดสองแต่ว่าคนที่มาบอกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เสียแล้วครับ
ก็ แปดสองศูนย์ อย่างงี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ นี่แหละ
อืม
เนี่ย นี่คือเขามาบอกแบบนี้ครับ แล้วคราวนี้ผมก็เลยไม่ได้เล่าบอกเจ้าของบ้านเลย ครับ
ก็คือเป็นคุณยายคุณยายเป็นคนพูดใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
แต่คุณผู้ชายไม่ได้พูดใช่ไหมครับ
ไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่มาด้วยกัน
ก็เดินมาด้วยกัน เดินตามกันครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผมสังเกตถ้าคุณพ่อไปแปลกที่แปลกทางหรือว่าไปตรงไหนที่ไม่เคยไปเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นหรือว่าจะสัมผัสได้ถูกไหมพ่อ
ก็บางทีก็อาจจะเป็นอย่างงั้นครับ แต่ถ้าสถานที่ตรง หรือ หรือว่าเขาดีใจตรงที่ว่าเราเปิดให้เขาเป็นอิสระแล้ว ถึงเขาได้มาบอกเรา อย่างงี้ครับ
อ๋อหลังจากคุณพ่อทำพิธีเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อืมครับ
ลแล้วเขาก็มาบอกครับ
ครับผม
เขาน่าจะเป็นอิสระ เขาน่าจะไม่ได้ เอ่อ ทับที่ทับทางอะไรแล้ว เขาไม่ได้มีโดนกีดกั้นอะไรแล้ว อะไรอย่างงี้นะครับ
ครับผม
เขาน่าจะเป็นอิสระแล้ว เขาก็อาจจะ เอ่อ ให้โชคเราหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม
เขามากระซิบนะ
ส่วน ครับผม
มหมายถึง มันจะเชิงกระซิบก็ได้ แต่มันสะลึมสะลืออะเนาะ
อืม
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครึ่งหลับครึ่งตื่นน่ะ อย่างงี้นะครับ
ครับ ถ้ากระซิบจะได้ยินแต่เสียง แต่นี่เห็นเป็นรูปลักษณ์เลย
อันนี้เห็นทั้งทั้งหมดเลยครับ จนผมกะประมาณ
อืม
เอ่อ ได้นะว่า ผู้หญิงอายุแกน่าจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แล้วผู้ชายก็น่าจะอยู่ ห้าสิบ นิด ๆ อย่างงี้นะครับ
ครับผม แล้ว
อืม ประมาณนี้ครับ
คุณพ่อคิดว่าเป็น เป็นผีหรือเป็นเจ้าที่เจ้าทางพ่อ?
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่มากกว่าครับ เพราะว่าบ้านเขาก็ไม่มีศาลพระภูมิ
อืม
ไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็บ้านของเขาก็ที่ว่า เอ่อ คนที่ หนึ่ง ก็ย้ายไป คนที่ สอง ก็ย้ายไป แล้วคนที่ สาม ก็ขอเป็นคนสุดท้าย แกว่าอย่างงี้ เจ้าของบ้านนะ
อื มครับ
ขอเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
ครับ ครับผม
เพราะว่าไม่อยากย้ายไปไหนแล้ว บอกว่าแกซื้อแล้ว
ครับ
ก็เลยผมไปดูที่ดูทางว่า โอ้ มันทับที่ทับทางเขาแบบนี้แหละ อย่างงี้นะครับ
ครับ อืม
เจ้าของบ้านแกก็ทำบุญทำทานไป แต่ก็ยังอยู่ ยังไม่มีความสุข แต่ตอนนี้ เอ่อ แฟนของแกก็ล้มป่วยเหมือนกัน
อืม
พอล้มป่วยแล้วคราวนี้พอผมเปิดที่เปิดทางทำอะไรให้ ตื่นเช้ามาแกเดินได้อะ
อืมค่ะ
อืม
แกเดินได้ แต่ แต่ยังไม่แข็งแรงนะ เดิน เดินเหมือนเด็กหัดเดินน่ะ
ดีขึ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ นี่แหละคราวนี้ได้ยินว่า วัน สอง วันนี้แกจะเดินทางมาที่นี่ครับ
อื
อืมค่ะ
ม จะมาอีก
ครับ แกจะมาอีกครับ แกว่า ว่ายังไงก็ต้องมา มาแน่นอนว่าอย่างงี้
ครับผม
แต่ยังไม่ได้กำหนดวันว่า อือ วันไหนครับ
อ๋อ
แกบอกว่าแกดีขึ้นแล้ว แกยังไงแกก็ต้องมา แกว่าอย่างงี้ แกโทรมาบอกแล้ว
ครับ
ครับ นี่แหละ แล้วผม
เนาะ
เออ ผมก็ดีใจด้วยที่ เออ บางทีดวงเรากับดวงเขามันสมพงษ์กันหรือเปล่า อย่างงี้นะครับ เนาะ
อืม ครับผม
บางทีอาจจะสมพงษ์กัน
ครับ แต่ว่าอันตัวสูตรของคุณพ่อก็เอาไว้เหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
อเหมือนเดิมครับ
อืม แต่ว่าเพิ่มมาเป็นเลข
อันนี้ตัวนี้เหมือนเดิม
เลขฝัน แปด
ครับ
สองศูนย์
ครับแปดสองศูนย์
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ
เนาะ
อันนี้เขา
ให้คุณพ่อย้ำย้ำสูตรหน่อยค่ะพ่อ
เขามาบอก
มีตัวไหนบ้างนะคะ
อ๋อ เอ่อ ย้ำสูตรก็ สามเก้า อะครับ
ย้ำสูตรมี ห้า ก อา ห้าเก้าเจ็ด
ไอ้ ครับ
แล้วสูตรเรายังไม่ได้เน้นเลยพ่อเนาะ คุณพ่อเน้นตัวไหนพ่อ?
ยังๆ
อืม
เอ่อ ถามว่าเน้นตัวไหนเนี่ย เอ่อ มัน จะเน้นใน ส สอง ตัวหรือ สาม ตัว อย่างงี้นะ ถ้า สาม ตัวก็ ศูนย์แปดสาม อะครับ
เนาะ ศูนย์แปดสาม
ครับ
ตัวเน้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ เน้นนะครับ
ครับ ครับผม แล้วถ้า สอง ตัวเป็น สามเก้า ใช่ไหมพ่อ?
สามเก้า ครับ
อืม ครับ ครับผม
ห้าเก้านี่เป็นตัวรอง แล้วก็ห้าเก้าเจ็ด
ตัวตัว
ใช่ไหมคะตัวรอง
ครับ ๆ ๆ
อืม อันนี้ อันนี้เป็นสูตรที่คุณพ่อคำนวณออกมาเนาะพ่อเนาะ
ครับ ๆอันนี้คือตัว
ศูนย์แปดสาม
ครับ ตัวนั้นแหละครับ
อันนี้เป็นตัวเน้นของคุณพ่อ
ครับ
ความฝันนี้ก็เอาไว้เหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับ เอาไว้ครับ
อย่าทิ้งนะครับท่านผู้ชม
แต่อันนี้คำฝันเนาะ ฝันจากไอ้ ต่างจังหวัด
ครับ จากใต้เลยเนาะพ่อเนาะ
จากใต้ครับ
อย่าลืมไปตัดซื้อด้วยเนาะ แปดสอง แปดสองศูนย์ นะพ่อเนาะ เพราะว่าเขาบอกแปดสอง
ครับ
ตัวเดียว
ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นคนที่ไม่อยู่แล้ว ก็เลยตีเป็นสองแปดศูนย์
ครับ
เอ้ย แปดสองศูนย์
ครับ แต่เขาก็มาบอกตรง ๆ เลย ก็บอกว่า แปดสอง
ครับ
เขายังย้ำอีกว่า เขา สอง คนตายแล้ว
อืม
แค่นี้อะครับ
ครับ ครับ ครับผม
อืม
ยังไงก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
ครับ เนาะ
ยังไงก็ขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับ
ครับ คร
ค่ะขอบคุณค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะ เพิ่มมาเป็นเลขความฝันนะคะ ตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางในการหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ